เราจะมาเที่ยวสิงห์ปาร์คค่ะ
แล้ววันนี้เราจะพาบิวไปเที่ยวสิงห์ปาร์คกันแล้วก็ไปเล่นว่าว
สิงห์ปาร์คมีอะไรมั่งคะ
มีการหันมีว่าวค่ะ
มี
เหรอคะ
แล้วก็มียีราฟ
ยีราฟกับปลาลายค่ะ
แล้วก็ปลา
ปลาค่ะ
แล้วก็มีม้าลายด้วย
ม้าลายค่ะ
เราเคยมากันหรือยังคะ
เคยมาแล้วค่ะ
เคยแล้วค่ะ มันมีสัตว์มากมายให้เราไปให้อาหารด้วยนะคะ
มีกรงแบบมีสัตว์
เหรอคะ
มีกรงสัตว์
มีแพะมีนู่น มีนี่ มีนั่น
แล้วแล้วมันมีกรงสัตว์ให้ป้อน ป้อนทุกตัวมันเหมือนสวนสัตว์เลย
ใช่ค่ะ
เออ
แต่อยากไปเองมาก ออกไปป้อนอาหารทุกทุกตัวในกรงใหญ่ๆ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเรามันจะเปลี่ยนจากปีที่แล้วไหมนะคะ
ไม่รู้
โอเคนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ